เอานูเทลล่าลองดูอะค่ะ <laughs> ทำไม
จะได้รู้ไงว่าเป็นอ้วนอ่ะเป็นคนอ้วน
ทำไมต้องมาตอนหนูสั่งอาหารตลอดเลยอ่ะ
สัญญาว่าจะไปยิมครับ
อะไรนะ
สัญญาว่าจะไปยิม
ผมยุ่งหมดเลยตัวเองถักเปียให้หนูหน่อยดิ
หักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอคะ
ถักใหม่มันหลุดหมดเลย ใครบอกไม่ให้หนูไปทำที่เปีย
ไม่ได้บอกเลย
ไม่ตัวเองหรือว่าเอานูเทลล่าช็อกโกแลต
มาแล้ว
อะไรตีหนูทำไม ตีหนูทำไมอ่ะ ทำไมมาทางนี้อ่ะ อ้าวทำไมมาทางนี้ไม่ได้อ่ะ
ไม่เอาไหนละ
ไม่รู้เขาบอกว่าทำไมมาทางนี้หนูเลยถามว่าอ้าวแล้วทำไมมาทางนี้ไม่ได้อ่ะ นี่ลง
ชอบ มัน
มันไส้ ทำอะไรเลย
กินครับกินเห็นไหมเราต้องเป็นสายกิน
เราอยู่สวนสนุกค่ะเรากำลังจะไปเล่น อยู่ร้านอาหารก็ต้องทานข้าวสิคะ เรื่องวันไหนดีอ่ะ เอานูเทลล่าเป็นแพนเค้กช็อกโกแลตหรือว่าเอาแบบอย่างนี้ดี
ไหน
นี่กับอันนี้
สั่งไปแล้วไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
สั่งนิวเทรล่าไปไม่ใช่เหรอคะ
แต่อันนี้ก็นูเทลล่าเหมือนกัน
หนูจะกินหมดทั้งร้านเลยวะครับ
มันไม่ใช่หนู ถามว่าสองอันนี้เอาวันไหนด
ไม่แต่ อันเมื่อกี้สั่งนี้ไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ี อยู่สั่งอันนี้อันนี้ไม่ดูเยอะไปปะ เอาวันนี้ดีกว่าเนาะ
เอาอันนี้ดีกว่าช็อกโกแลตด้วยเพราะเมื่อกี้เขาสั่งอันนี้ไปแล้วไง มันมีแพนเค้กอยู่แล้ว
เปลี่ยน
เปลี่ยนนะ ขอมีเมนูเขาเอาไปของล่างนะ
อ้าว
คุยไปก่อนนะคะ คุยคนเดียวไปก่อน
คุยคนเดียวเดี๋ยวพี่ก๊อฟมาพี่ก๊อฟไปเปลี่ยนอาหารนี่ขวัญนะคะ ระหว่างนูเทลล่ากับ แพนเค้กแพนเค้กนูเทลล่าใช่ไหมช็อกโกแลตกับแพนเค้กธรรมดาแล้วก็เป็นแบบจุ่มนูเทลล่าอันไหนอร่อยกว่ากัน พิมพ์มาไม่ได้ตอบคำถามขวัญเลยขอบคุณค่ะ นี่หนูอะ ถอดเสื้อทำไม
ไม่ได้ถอดเสื้อ ไม่ได้แค่ทำอย่างนี้เฉยๆถอดเสื้ออะไรล่ะไม่ได้ถอดเสื้อหน่อย
อ๋อ หนูก็งง
หวงเหรอ
นี่เมื่อกี้หนูถามเขาว่าบอกว่าหนูจะสั่งสองอันน่ะระหว่างแบบนูเทลล่าใช่ป่ะ
อืม
อันนึงเป็นแพนเค้กธรรมดาอีกอันนึงเป็นแพนเค้กช็อกโกแลต ว่าอันไหนอร่อยกว่ากันไม่มีใครตอบหนูเลย <laughs> พิมพ์มาคนละอย่างคนละเรื่องกันเลย
นี่ไงเขาบอกแพนเค้กไงฮะ ไม่มันคือแพนเค้กอยู่แล้วแต่ว่า
เออแพนเค้กช็อกโกแลตอันนึงกับแพนเค้กแบบ original อันนึงค่ะ คนนี้ชื่ออะไรขอบคุณเขาหน่อยไหม
ไหน
น้ำ
น้ำ
น้ำพล
น้ำพูนจัง
น้ำพูนจัง คนญี่ปุ่นเหรอคะ
ไม่ใช่
น้ำพุงจัง
<laughs> น้ำพูน
คนญี่ปุ่นไงน้ำพุงจัง อร่อยทั้งสอง แพนเค้กช็อกใช่ใช่เอาเลื่อน
นูเทลล่า
หวานนี่คือของหวานหวานนะคะ
ของหวานนะครับ เพราะมันคือของไม่จริงๆมากินอันนี้บ่อยมากแต่ว่า เขาเอาเมนูโปรดเขาออกทำไม
มากิน คือพี่ก๊อฟกินตั้งแต่เด็กๆก็เมื่อเช้าไม่ยอมกินของเขาอะ
อ่ะ ทำไมอ่ะ
ไม่ยอมกินลายูซี่อะเวรกรรม
อ๋อ ลืมไงคะลาวุซี่ ทำไม
แล้วเขาบอกให้กินก็ไม่กิน ลืม คนไทยจ้า
Hi พี่ขวัญ Hi พี่ขวัญ how are you today?
ขอบคุณค่ะ
มาแล้ว
นี่ดูน้ำผู้หญิงกับน้ำผู้ชายนะคะ
ขอบคุณครับ
พี่
อุ้ยมาเร็วมากเลยอ่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟแบบเก่า เพราะว่าคุยกับเจ้านายเมื่อกี้เลย
โอ้ขอบคุณครับ
เพราะว่าเคยเห็นคุณทานเมนูของประจำ
ครับ ใช่ใช่ครับกินอันนี้ประจำ
ก็เลยบอก
ครับผม
เมื่อเช้าโดนลูกค้าด่าไม่ต่ำกว่าหกโต๊ะ
เหรอเออเขาไม่น่าเอาออกเนาะ
ดีมากที่คุณพูด
ใช่
บอกว่าพอดีเขาทานประจำก็เลยขออนุญาตเปลี่ยน
อันเนี้ยเป็นอะไรที่อร่อยที่สุดเลยเพราะว่าถ้าเอาออกแล้ว
หวานคาวอยู่ในร้าน
มันจะหกไหมอ่ะ ไม่หกไม่หก
นี่ บอกหนูก็ได้ค่ะ อยู่กันสองคนค่ะไม่ได้อยู่คนเดียว เฮ้ยเหาะว้าย
อ้าย อืม วางได้ โทรศัพท์หนูก็ดีเหมือนกันเนาะเอาไว้ขั้นเป็นแบบ ไม่ให้โทรศัพท์เขาหล่น
เอาไว้ด้านของพี่
ได้ขอบคุณครับ
เฮ้ยมีไส้กรอกเบคอนด้วยอ่ะ
อุ๊ เอาว่าไส้กรอกเบคอนมาครับ
เอาไหมแบ่งกันไหม
แต่เราต้องซับมันนิดนึงนะครับ
จะให้พี่เขาเอาเกรียมๆเลยนะ
เอาวะ เอาไส้กรอกเบคอนที่หนึ่งครับ อย่ามาบ่นนะคะเขาห้ามแล้วนะคะ
เดี๋ยวค่อยไปยิมกันพี่ก๊อฟพาไปกินแล้วเดี๋ยวพี่ก๊อฟก็พาไปยิมค่ะ
ไม่อันนี้คือเขากินนี่ของเขาปกติหนูก็
ก็แบ่งกันหนู
หนูสั่งเยอะอ่ะหนูสั่งเยอะ
โอ้โห
ทำร้ายร่างกายนี่น้ำ
ก็แบ่งเขาไง
ไหนน้ำ
นี่ให้ดูน้ำผู้หญิงกับน้ำผู้ชายอ่ะ นี่ของผู้หญิงน้ำผู้ชายหวานกว่าของขวัญอีก
เนี่ยของ
น้ำสับปะรด
อันนี้น้ำแตงแมว กินก่อนได้ปะ กินก่อนได้ปะคะของเขามาแล้ว
ได้ค่ะนี่พี่กอฟยังไม่ได้ทานอาหารเช้าเลยค่ะ บอกจะมารับขวัญตั้งแต่ตอนเที่ยงมารับหนูตอนกี่โมงนะตอนนี้กี่โมง ตอนนี้กี่โมงอะ
ไปสองไปสาม
แน่บ่าย 3:30มารับหนูตอน3 โมงบอกมารับหนูตั้งแต่เที่ยง ดีนะหนูได้ข้าวต้มแม่ไปเนี่ย <laughs> ให้พี่ก๊อฟทานก่อนเนาะ เขาไปถึงข้างล่างแล้วค่ะแล้วเมื่
เอาเหรอเราไม่เห็น
อกี้เราเลื่อนขึ้นมา ชื่อร้านอะไรอะคะ เจี๊ยบแม่ป้องใช่ป่ะคะ เจี๊ยบแม่ป้อง อ่านค่ะอ่านแล้วนะ
ต้องกินแบบเนี้ยตัวเอง
พี่ก๊อฟพี่ขวัญสบายดีไหมกำลังจะป่วยตอนนี้ค่ะพี่ก๊อฟ <laughs> กินมื้อเช้าตอน 3:30พระเจ้า
ไม่แต่เขากินขนมปังไปแล้วคำหนึ่งนะ มันต้องกินแบบทุกอันพร้อมกันอ่ะเอาวะ คำหนึ่ง
แปลกอะตัวเองวันเนี้ย จริงๆ มันเห็นปากมันหัว
เดี๋ยวปาดให้แบบให้ลิปมันแบบพูดขึ้นมาเลย
อร่อย
อร่อยมันคือแบบเค็มแล้วก็แบบหวานอยู่ด้วยกันนะตัวเองมันอร่อย เขาบอกว่าลูกค้า
กินปลาร้าใส่นูเทลล่าเนี่ยคะ
มันใช่ไหมคะปลาร้านูเทลล่า อันนั้นมันจะยิ่งกว่าท้องเสียงนะตัวเอง
ก็ของโปรดหนูทั้งคู่อ่ะ นี่หนูว่าแฮม
ทำอร่อย
อร่อยแฮมอร่อยขอแฮมเปล่า
แค่เปล่า
ๆหนูว่าแฮมกล้วย
ต้องกลับบ้านไหมคะ
ได้เหรอคะ
ซื้อกลับบ้านไหม
หนูว่าแฮมกล้วยแพนเค้กไอติมอร่อย
ไหนไอติมไหน
เนี่ย ใช่ไหม
นี่มันเนยนี่คือไอติมนะครับ
เอาไม่ให้ไอติมเหรอ
มันคือเนย
หนูนึกว่าไม่ไอติมเนยเหรอ
ไม่ใช่มันคือเนย
เห็นควันขึ้นเลยเมื่อกี้ พี่ก๊อฟได้ถึงไหมปะคะ
ไหมคิดถึงเลยครับเนี่ยไหม ยังตามมาหลอกหลอน <laughs> ทุกวันนี้
หลอกหลอนไงอ่ะ
ไม่ก็ที่ไปคุยงานนะครับ
อ๋อ
เงา
ปลาร้าใส่นูเทลล่าพี่ตรงไหนอ่ะ
ผิดตั้งแต่คิดแล้วค่ะปลาร้าใส่นูเทลล่า
ของโปรดหนูนะ
นูเทลล่านี่ไอที่เรากินนะ
ใช่
ที่อ้วนๆนะ
อืม
ที่กินละอ้วนนะคะ
อืม เดี๋ยวไปเข้ายิมกันเนาะ
เขาไม่เคยบอกให้สั่งเยอะเลยนะตัวเองไม่เคย มีแต่หนูว่าสั่ง
เอาก็เป็นแม่พี่ก็ต้อง
อยากกินนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่น
ไงมีปัญหา
ไม่มีครับ ไม่มีอะไรทั้งนั้น
เราทำหน้าตาหวานขึ้นเยอะ <laughs> หวานใช่
หวานไหมฮะ
พี่เขาถามว่ากินร้านไหนนี่เราอยู่ร้านอะไรอะคะ
เลิศโฮม
ลิชาโฮมค่ะ
หูอยู่ญี่ปุ่นอะ
อืม
เออเมื่อกี้ที่เขาอัดวิดีโออะ
เออฝากซื้อกาวติดขนตาได้ป่ะ <laughs>
เออมันใช่ป่ะคะ
เมื่อกี้อะไรนะคะ
เขาอัดภาษาญี่ปุ่นไปด้วยเมื่อกี้日本日本に戻って日本に戻って日本のファンのみんなに会えるの楽しจำไม่ได้ <laughs> ลืมแล้วอะ
อันนี้เมื่อกี้ที่พูดคือแปลว่าอะไรอะ
楽し楽しみてอะไรสักอย่างいます
โดราเอมอน
กด กด โดราเอมอน
โดราเอมอน โดรา ทำไมให้เขาหยุดพูดเหรอ
ใช่จะได้เงียบ
ทำไมไม่เอาแพนเค้กให้หนูอ่ะ
ๆฮะก็เดี๋ยวหนูมีแพนเค้กช็อกโกแลตไงคะ อืม
ปกติมาทานร้านนี้ ทำไมต้องประชดด้วยอ่ะ ปกติมาทานร้านนี้ตั้งแต่เด็กๆเลยเหรอ
ใช่
ทานตอนเช้าเหรอ
ตอนเช้าป้าพามาครับ อันนี้ป้าสั่งให้ด้วยตอนเด็กๆกินอีกปะ
อืม
เราของตัวเองเนาะเดี๋ยวกินของตัวเองไม่ลงเนาะ
ทานเลย
เดี๋ยวเหลือเนาะของกินเยอะ
อ่ะเข้าปากเข้าปาก
โชว์ skill ญี่ปุ่นครับ เขาเรียนอยู่นะเขา ไง ไปดีกว่าแป๊บนึงนะบาย
พูดไปก่อนพูดไปก่อน